พาชีวิตไปอีก step กับ จี พี เอ็กซ์ ดี ซี ทรี
เปิดประวัติ Marc Marquez แชมป์โลกรีเทิร์นหลังหายไป หนึ่งพันสี่สิบสาม วัน Marc Marquez นักบิดดีกรีแชมป์โลก motogp หก สมัย ที่ครองใจแฟนกีฬาความเร็วในยุคนี้ ซึ่งหลังจากที่เขาห่างหายไปจากตำแหน่งแชมป์สนามมานานเกือบ สาม ปี วันนี้เขาก็ได้กลับมายืนอยู่บนจุดสูงสุดของโพเดียมอีกครั้งในการแข่งขันที่สนามอารากอน และถือเป็นการคว้าแชมป์ครั้งแรกกับค่ายใหม่อีกด้วยเราเลยอยากจะถือโอกาสมาย้อนรอยความยิ่งใหญ่และการล่วงหล่นของนักแข่งคนนี้กัน เด็กชาย Marc Marquez หรือในชื่อเต็ม Marc Marquez อาเลนตาเกิดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ที่เมืองแคเวรา แคว้นคาตาลัน ประเทศสเปน เขาขึ้นมามีบทบาทในการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ระดับโลกตั้งแต่อายุ สิบห้า ในการแข่งขันรายการชิงแชมป์โลก คลาส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ฤดูกาล สองพันแปด ร่วมกับทีม Repsol เค ที เอ็ม ซึ่งเด็กชายคนนั้นก็สามารถคว้าโพเดียมแรกตั้งแต่ปีแรกของการแข่งขันเลย ทำให้ในปีต่อมาเขาได้เลื่อนขั้นขึ้นไปสู่ทีมโรงงาน Red Bull เค ที เอ็ม Marc Marquez ได้ทำการย้ายทีมอีกครั้งไปสู่ Red Bull Ajo Motorsport ในปี สองพันสิบ ซึ่งในปีนี้เขาก็สามารถฉายฟอร์มความไร้เทียมทานได้ เมื่อสามารถสอยแชมป์มาได้มากถึง สิบ จาก สิบเจ็ด สนามในฤดูกาลนั้น ส่งผลให้เขาสามารถคว้าแชมป์โลกสมัยแรกของตัวเองมาได้สำเร็จและด้วยฟอร์มที่ดีขนาดนี้ เขาจึงได้เลื่อนขั้นขึ้นไปสู่ระดับ โมโต ทู Marc Marquez สามารถทำผลงานเป็นรองแชมป์โลกได้ตั้งแต่ฤดูกาลแรก แพ้ให้กับรุ่นพี่อย่างสเตฟาน บราเดล แต่ฟอร์มของเขาก็ร้อนแรงขึ้นได้อีกในปีถัดมา ด้วยการเป็นแชมป์โลก โมโต ทู ฤดูกาล สองพันสิบสอง ร่วมกับทีม คาตาลัญญาไคซ่าเรปโซ และก้าวครั้งใหญ่ที่สุดของ Marc Marquez ก็มาถึง เมื่อเขาได้รับโอกาสให้ขึ้นมาแข่งในรายการ motogp ฤดูกาล สองพันสิบสาม ร่วมกับทีมโรงงานที่ใหญ่ที่สุดอย่าง Repsol Honda และตัวแข่ง Honda อาร์ ซี สองร้อยสิบสาม วี ซึ่งนี่ถือเป็นเรื่องแปลกมากสำหรับนักแข่งหน้าใหม่ที่ได้ขึ้นมาขี่ในทีมโรงงานตั้งแต่ปีแรก และก็เป็นอีกครั้งที่เขาสามารถแสดงผลงานอันร้อนแรงได้ตั้งแต่ปีแรก อันที่จริงเขาคว้าโพเดียมได้ตั้งแต่สนามแรกที่กาตาร์เลยด้วยซ้ำ และประกาศตัวเองบนจุดสูงสุดได้ในสนามถัดมาที่ออสติน กลายเป็นนักแข่งอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ ที่สามารถคว้าแชมป์สนามได้ในรุ่นใหญ่ แต่เมื่อการแข่งขันฤดูกาล สองพันสิบสาม สิ้นสุดลง Marc Marquez ก็ได้สร้างประวัติศาสตร์ด้วยการคว้าแชมป์โลกรุ่นใหญ่ได้สำเร็จด้วยอายุเพียง ยี่สิบ ปี หกสิบสาม วัน ซึ่งเราก็น่าจะเรียกการแข่งขัน motogp ในช่วงนั้นว่าเป็นยุคของ Marc Marquez ได้อย่างเต็มปาก และดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรมาหยุดการไล่เก็บแชมป์รายสนามของเขาได้ เพราะในการแข่งขันฤดูกาล สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบเก้า เขาสามารถคว้าแชมป์โลกมาได้ หก จาก เจ็ด ฤดูกาลที่ลงแข่ง ซึ่งผลงานของเขาก็มาถึงจุดพีคในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ที่ตัวของเขานั้นแข่งไม่จบเพียงแค่ หนึ่ง สนามจาก สิบเก้า สนามในฤดูกาลนั้น และในการแข่งขันอีก สิบแปด สนามที่เหลือ Marc Marquez สามารถจบการแข่งขันได้ด้วยอันดับ หนึ่ง และ สอง เท่านั้น และไม่เคยทำผลงานต่ำกว่านั้นเลยสักสนาม แต่จุดเปลี่ยนก็เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบ เมื่อเขาไม่จบการแข่งขันในสนามแรกของฤดูกาลที่เคเลส และในการแข่งขันครั้งถัดมาที่สนามเดิม Marc Marquez ก็ประสบอุบัติเหตุจนกระดูกแขนหัก ทำให้ไม่สามารถลงแข่งได้อีกเลยในฤดูกาลนั้น ทำให้เขามีคะแนนสะสมในปีนั้นทั้งปีเป็นศูนย์ เขากลับมาอีกครั้งในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด กับฟอร์มที่ตกไปอยู่กลางตาราง แต่ก็ยังมีช่วงที่เขาสามารถทำผลงานขึ้นมาเป็นแชมป์สนามได้บ้างในฤดูกาลนั้น แต่ถึงอย่างนั้นอาการบาดเจ็บของนักแข่งคนนี้ก็ยังไม่หายไปจนหมด เพราะมีบางช่วงที่เขาต้องรับการผ่าตัดซ้ำจนไม่สามารถลงแข่งได้หลายสนาม และต่อให้นักแข่งคนนี้สามารถกลับมาลงแข่งขันได้ การพัฒนาตัวแข่งที่ไม่ต่อเนื่องนานหลายปี จึงทำให้แม้แต่มือหนึ่งของทีม ยังไม่สามารถทำผลงานให้ดีได้ ส่งผลให้ความสัมพันธ์อันยาวนานระหว่าง Marc Marquez และเลปโซฮอนด้าสิ้นสุดลง ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ เขาได้ทำการย้ายทีมไปอยู่กับทีมรอง gresini racing ที่ใช้ตัวแข่งของดูคาติ ร่วมกับน้องชายของตัวเอง อเล็กซ์ มาเกวส โดยมีเป้าหมายเพื่อค้นหาศักยภาพของตัวเองอีกครั้ง ว่าผลงานของตัวเองที่ตกต่ำลงตลอดหลายปีที่ผ่านมา นั้นเกิดจากตัวเขาเองหรือเกิดจากรถแข่งกันแน่ ซึ่งทั้งคนดูรวมถึงตัว Marc Marquez เองก็ใช้เวลาไม่นานนักในการหาคำตอบ เมื่อเขาสามารถขึ้นมาสู้บนหัวแถวร่วมกับตัวแข่งคันใหม่ได้อย่างรวดเร็ว สามารถทำผลงานจบการแข่งขันบนโพเดียมได้อย่างต่อเนื่อง และล่าสุดในการแข่งขันที่อารากอน เขาก็สามารถทำสุดยอดผลงานได้ในประเทศบ้านเกิด โดยการคว้าตำแหน่ง pole position ตามด้วยการชนะครั้งแรกในการแข่งขัน sprint race ในวันเสาร์ และย้ำด้วยการชนะในการแข่งขันจริงในวันอาทิตย์ จบช่วงเวลาอันยาวนาน หนึ่งพันสี่สิบสาม วันที่ห่างหายไปจากตำแหน่งแชมป์
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ จี พี เอ็กซ์